มากินไหม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวปิดขวดก่อน อ่ะสวัสดีค่ะก่อน โอเค นี่เลยนะคะวิตามินบำรุงข้อนะคะเพซิเล็กออสติโอเฟกนะคะ จะมาพาลูกสาวเขาออกนอกบ้านเกือบปิดประตูไม่ทัน พี่จ่อยก็เดินตามต้อยๆด้วยนะพาเพลิน มานี่เลยโอ้โห แม่ ไปไหนอะจะไปหาพี่ตั้มไม่ต้องเลยพาเพลินมานี่ไปหาช่าง พาเพลินมานี่ โอ้โหไม่ได้เลยจะหาตั้มตลอด
กลับมาผลมา อ๋อ ครับเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนโช้คเครื่องมันได้อยู่
พาเพลินมานี่มากินขนมมาเร็วๆกินขนมเกอร์มาเกอร์มากินขนมเร็วๆๆเกอร์ไม่กินอ่ะ เกอร์ไม่กินอ่ะ กินนะเปล่า นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เดี๋ยว อ่ะ นี่ เดี๋ยวพาเพลินอ่ะไม่เอาอ่ะเดี๋ยวแย่งพี่เกอร์แล้วเดี๋ยวกัด อ่ะเกอร์กินไหมเนี่ยก็เคยกินนี่แซลมอนอ่ะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเอาทำเป็นไก่ธรรมดาให้นั่งลงพาเพลินไม่เข้าไปใกล้ พาเพลินอ่ะเดี๋ยวก่อนแม่ให้พี่เกอร์ก่อนหนูเดี๋ยวแย่ง เดี๋ยวพี่เขาจกอีกเดี๋ยวอ่ะ โอ๊ยน่ะพาเพลินอ่ะ งั้นไม่ต้องละพี่เกอร์เขาไม่กินพาเพลินก็ไม่ต้องกินอันสุดท้าย วันนี้พี่เกอร์มากินน้ำแดงป้าเดี๋ยวชงน้ำแดงให้เชิญค่ะทานน้ำแดงค่ะ ไป ชื่นใจไหม ไปให้พี่เกอร์เขากินก่อน เธออะนั่งลงให้พี่เกอร์เขากิน เขาร้อนๆให้เขากินน้ำก่อน แล้วพาเพลินอยู่ตรงนี้ เข้าใจป่ะห้ามสวบไปย่าง ให้พี่เขากินเขาจะได้กินถนัดถนัด ดมเขาอีก อ่ะเก้นไปแล้วเกอร์ไปแล้วพี่เกอร์กลับบ้านแล้วนะอ่ะฝากด้วยตามพี่ฝากเอาไปตัวหนึ่ง อ่ะไปเลยกลับเลยคุณชาย มากินน้ำแล้วก็กลับแล้วอ่ะ ไปแล้วพี่เขาไปแล้วไปลงน้ำแน่เลยเนี่ยเดินดิ่งไปทางนู้นแล้ว อ่ะ เติมน้ำแข็งให้คุณเขาหน่อยอ่ะไปไม่เอาแล้วขนมพอกินน้ำแดงไป พอพอเออ กินเยอะๆน้ำอ่ะ นั่นแหละดีมาก เออ